สวัสดีครับผมเอก AEK นะครับวันนี้ผมเนี่ยจะขึ้น ไปหาลุงดิบนะเพราะว่าวันนี้ผม ตั้งใจจะขึ้นไปทำกระต๊อบให้ลุงดิบนะ ก็วันนี้ผมเนี่ยมากับเพื่อนผมนะ เพื่อนเจมส์นะครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบขึ้นไป ผมกับเพื่อนเจมส์เนี่ยจะขึ้นไปช่วยกันทำกระต๊อบให้ลุงนะ แล้วก็ถ้าทำเสร็จเนี่ยจะไปเรียกลุงแล้วก็ขึ้นไปดูกระต๊อบกันนะเพราะมันจะได้แบบเขาจะได้อยู่ได้สบายๆหน่อยนะ โอเคครับพี่พี่ซีผมเนี่ยกับเพื่อนเจมส์สองคนเนี่ยจะรีบขึ้นไปนะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะโอเคไปเจมส์ไป โอเคไป เฮ้ย เหมือนพวกเล็กเนี่ยจะลงมานะ นี่มากับน้องนี่นะไม่รู้ว่าเล็กเนี่ยตั้งชื่อให้หรือยังนะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเล็กเนี่ยได้เอาลงมานะ นี่ เล็กเล็กลุงอยู่ป่ะ
อยู่อยู่
ลุงอยู่ใช่ไหม ว่าจะขึ้นไปทำทำกระต๊อบให้ลุงไง
ใช่เหรอ
นี่ น้องต้นกล้าก็มานะต้นกล้าไปดียัง
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่เจมส์ด้วยสวัสดีพี่เจมส์ด้วย
สวัสดีครับ
นี่น้องคนนี้
น้องคนใหม่สมาชิกใหม่
อ๋อ น้องชื่อเลยนะ
มีชื่อมีชื่อ
ยังไม่ตั้งชื่อใช่ไหมโอ้โหดูดิเมื่อวานนี้ก็กลับมากับเล็กนะก็มาผม
เออก็ใจเลยอะดูดิ
นี่แล้วก็พี่เขาได้ไป
ก็ก็ก็
อ๋อ
ไปไหม
โอเคเดี๋ยวพวกเราเนี่ยรีบขึ้นไปทำกระต๊อบให้ลุงก่อนดีกว่า ไป โอเคไปต้นกล้าไปเดี๋ยวพา พาน้องกลับไปหาข้าวกินก่อนก็ได้ โอเค
โอเคไป
ไปก่อนไป
กลับแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมกับน้องๆเนี่ยขอตัวเดินทางกลับกันก่อน
ผม รีบขึ้นไปก่อนไปเดี๋ยวให้เล็กกับพวกน้องๆเนี่ย โอเคบ๊ายบาย ไปเจอปะ โอเคไหมเดี๋ยวพวกเราเนี่ยรีบไปหาที่ ที่ทำกระต๊อบให้ลุงก่อนดีกว่านะทำแบบที่ใกล้ๆที่ เอ่อใกล้ๆที่กระต๊อบลุงเลย จะได้ลุงเนี่ยจะได้ขึ้นไปง่ายๆนะ
ไปกันไหม
โอเคไป ตอนนี้นะผมเนี่ยจะทำตรงนี้เลยนะพี่พี่ตีนะ ก็ตรงนี้ก็ได้อยู่นะอากาศก็ร่มๆอยู่พอตรงนี้มันมีต้นไม้อยู่ ก็โอเคนะผมกับเพื่อนเจมส์เนี่ยจะไปช่วยกันตัดไม้แล้วก็ แต่ตัดไม้ใหญ่ก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ต้องตัดไผ่ต้องตัดเท่าไหร่นะเดี๋ยวไม้ใหญ่เนี่ยมาวัดดูเพราะมันก็กว้างอยู่นะ ลุงแกน่าจะนอนได้พอดีเลย โอเคไป
ถูก ถูกไหม
เอาด้านอ่อนด้านนี้ เอาด้านอ่อนด้วย
ถึงไหนอ่ะถึงนี้ป่ะ ถึงนี้ก็สวย เฮ้ย ได้แล้ว เฮ้ยสูงไปบอก เดี๋ยวค่อยเอาไม้ยัน เอาไม้ยันอย่างนั้น เดี๋ยวว่าขึ้นไปเลย
ขึ้น
ตรงเนี้ยเดี๋ยวค่อยๆแต่มันจะสูงไปวะ มาเนี้ย ลอยๆเพิ่มๆนะ
เรียนตัดดีกว่า
อันไหน
มันจะ ยาวอะไรเนี่ย
เงามุมไหน
อืม ต้องหมุนเลยบน เอาพาหิน
ดูไม้นะ จะเท่าไหน
นี่ด้วยนี่ด้วย นี่นี่
เหน็บเพื่อ
โอ้
วัดกัน
อะไรยัน
วัดกัน
นี่มัน
เฮ้ย เอามันข้ออะไรจะแตก โดนหินไหมอ่ะ เอ้ยอย่าทิ้งอย่าทิ้ง เอาไว้ยันตรงนั้นได้ ยันอะไรเออ ยันได้อยู่เห็นไหม เอาไว้ก่อน สูงไหม
เอานี่ยันก่อน
ไม่ยัน ต้องตัดตัดลง ขุดหลุมไม่ต้องตัดหรอกเชื่อกู เห็นไหม ดินทุกนั้นเลย แก่ไม้หมด กระทงกระทง มาครับ ลุงเจ้า หมดเยอะวะ อะไรวะ เฮ้ย ตายทั้งหมดแล้วมั้ง หินมั้ง
โอเคครับพี่พี่ซีตอนนี้ก็ <coughs> ได้มา เริ่มจะ ได้เข้าโครงมาแล้วนะ ก็น่าจะโอเคอยู่เพราะลุงแกนอยู่คนเดียวด้วย ก็ทำแบบแบบนี้ง่ายๆเลยนะเพราะมันก็สูงหน่อย ก็เดี๋ยวจะเอาผ้าชีทของแกเนี่ยมาคลุมให้แกตรงนี้นะ นี่ก็ ตัดมาไว้แล้วนะ เตรียมเอาไว้ก่อน เดี๋ยวผมเนี่ยไปตัด เถาวัลย์เนี่ยมาช่วยเพื่อนเจมัดก่อนดีกว่า ผมไปหาเถาวัลย์เพิ่มก่อน โอเคครับพี่พี่ซีตอนนี้พวกเราก็ได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นี่ ก็เหลือแค่คุมผ้าชีทนะ นี่เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็เนี่ยผมจะเก็บไว้ให้แกเนี่ยก่อไฟได้นะข้างบนเนี่ยผมจะเอาดินขึ้นมาเทให้แล้วก็น่าจะก่อไฟนั่นบนนี้เลย ลุงแกจะได้ไม่ต้องขึ้นลงนะ แล้วก็จะลงไปเอาข้าวของมาให้แกเพิ่มนะ แล้วก็ข้าวของที่ต้องใช้พวก หม้อพวกอะไรอีกเนี่ยถ้าขึ้นมาเพิ่มให้ให้แกนะ โอเคผมสองคนเนี่ยน่าจะนั่งพักก่อนสักพักหนึ่งนะพี่พี่ตีนะเพราะว่า เหนื่อยมากเลยดูดิ เยอะอยู่นะ แข็งแรงเลยแหละ เดี๋ยวก็สักพักเนี่ยเดี๋ยวผมกับเพื่อนเจนนะก็น่าจะเดินทางกลับแล้วนะพี่พี่ตีนะก็ วันนี้ก็ยังเจ็บนิ้วไม่หายนะ เมื่อกี้ทำไปก็โดนแมงป่องต่อยนะแต่ว่ามันเป็นแมงป่องป่าแล้วมันก็ไม่ไม่มีพิษนะเป็นแมงป่องตัวเล็กนะ ก็ยังเจ็บนิ้วอยู่ ถ้าไม่รู้ว่าลุงแกเนี่ยถ้าลุงแกเจอเนี่ยลุงแกจะชอบหรือเปล่านะพี่ซีนะ เพราะแต่ว่าถ้าลุงแกอยู่คนเดียวก็โอเคเลยนะ เพราะผมกับเพื่อนเจมเนี่ยทำเนี่ยก็สำหรับนั่งกันได้สามถึงสี่คนเลยนะ แต่ถ้านอนเนี่ยนอนได้แค่คนถึงสองคนเท่านั้นแต่ว่า ถ้าทำ ที่ทำผมก็ทำที่แบบก่อไฟเนี่ยบน บนแค่นี้เลยนะจะได้ไม่ต้องลงขึ้นลงนะ ก็ นี่นะฝากเพื่อนเจมส์ด้วยนะครับพี่พี่ตีก็เดี๋ยวเพื่อนเจมส์เนี่ยอาจจะมาออกคลิปกับผมบ่อยๆหรือมาออกคลิปกับเพื่อนๆหรือน้องๆคนอื่นๆนะเพราะเพื่อนเจมส์นี่ก็ เก่งเรื่องขึ้นเขาขึ้นอะไรอยู่แล้วนะ ทำอะไรก็เก่งอยู่แล้วนะ ก็ฝากด้วยนะเพื่อนเจมส์นะครับก็รอรอดูอนาคตอาจจะเปิดช่องกับเรา ก็เดี๋ยวรอฝากติดตามเลยนะที่เพื่อนเจมส์นะครับ นี่ โอเคครับพี่ตีเดี๋ยวผมกับเพื่อนเจมส์เนี่ยก็คงจะเดินทาง กลับก่อนก็ได้ครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาดูอีกทีว่าต้องต่อเติมอะไรไหมแล้วก็ถ้าไม่ต่อเติมเนี่ยก็คงจะลงไป เรียกลุงแกขึ้นมานะแล้วก็ เอาผ้าเข้าของแล้วก็ผ้าชีเนี่ยขึ้นมาให้แกทีเดียวเลย จะได้แบบ แกจะได้ขึ้นมาอยู่ทีเดียวเลยนะ เพราะผมก็ดูที่แล้วว่าต้องผูกอะไรยังไงก็ต้องรอดูอีกทีว่าแกเนี่ยจะชอบตรงไหนนะ นี่ก็จริงๆเดี๋ยวผมก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าลุงแกจะอยู่ยาวเนี่ยผมก็จะทำแบบ น่าจะยาวตรงนี้ไปเลยนะ เพราะมันก็โอเคอยู่ น่าจะทำได้นะ
เย็นอะ ลมนมอ่ะ
ลมมากลมจริงนะพี่ตินะดูนี่ไม่โดนแดดเลยนะแดดอยู่ฝั่งด้านนี้นะ ตรงนี้ร่มมากเลยนะ เพื่อนเจมส์เนี่ยนั่งสภาพสบายมากเลยนะตรงเนี้ย แต่ผมกับเพื่อนเจมส์ต้องรีบเดินทางกลับแล้วแหละเพราะตอนนี้ก็เริ่มเย็นละ โอเคเดี๋ยวผมกับเพื่อนเจมส์มาขอตัวเดินทางกลับก่อนนะเดี๋ยวลงไปถึงด้านล่างเนี่ยเดี๋ยว ผมถ่ายให้ดูถ้ามีอะไรโอเคไป ก็นี่นะผมกับเพื่อนเจมส์เนี่ยก็ได้เดินกลับลงมาถึงด้านล่างละ ตรงที่เจอกับเล็กนะตรงด้านล่างเนี่ย ไม่รู้นัดเล็กเนี่ยน่าจะพาพวกน้องๆน้องต้นกล้ากับ น้องคนเนี่ยผมยังไม่รู้นะว่าเล็กจะตั้งชื่อว่าอะไรแต่ผมเนี่ยก็ตั้งชื่อให้ละผมรู้แล้วผมจะเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยว คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ตั้งชื่อให้น้องเลยนะ ก็ต้องรอดูนะว่าลุงแกเนี่ยจะ ชอบที่อยู่ใหม่ไหมแต่ว่าลงด้านลงด้านล่างนั่นนะมดเยอะมากเลยนะเรานอนพื้นด้วยผมจะไม่สะดวกเท่าไหร่ ผมจะเอา พวกผ้าห่มพวกอะไรขึ้นมาให้แกอีก เหมือนฝนจะตกนะพี่พี่ตีนะ ผมต้องรีบเดินทางกลับแล้วแหละดูดิ เมฆดำมากเลยนะ เพื่อนเจมส์นี่ก็น่าจะรีบเดินทางกลับละ ใช่ โอ้ อากาศเนี่ยร้อนๆนะด้านเนี่ยแต่ฝั่งด้านนู้นนะอากาศท้องฟ้ามืดมากเลยนะ นู้นนะ เหมือนว่าฝนจะตกเปล่าไม่แน่ใจนะ วันนี้ฝนน่าจะตกนะที่เนี้ยฝนตกทุกเย็นเลย แล้วลุงแกเนี่ยก็ดีนะมีผ้าชีทอยู่ โอ้ดูดิ ท้องฟ้าสวยมากเลยพี่ตีฝั่งนู้น เดี๋ยวพักกันก่อนก็ได้นะเพื่อนๆ ผมจะทักนั่งพักกับเพื่อนเจมส์ตรงนี้ก่อน สวยเลยนะ แต่ว่าด้านฝนน่าจะตกนะเพราะว่าที่เนี่ยอากาศเนี่ยฝนตกทุกเย็นเลยนะบ้านผมเนี่ย มีแต่เขานะ บ้านผมเนี่ยเขาล้อมรอบไปหมด ก็อย่างว่านะพี่ตีนะเดินขึ้นเขาเนี่ยไกลมาก โหต้องขึ้นไปเนี่ย โหถึงยอดเขาด้านนู้นเลยนะ เลยมันทำให้แบบทางมันไกลด้วยกว่าจะเดินขึ้นไปถึงกว่าจะกลับมาถึงก็เนี่ยกลับมาก็เย็นเลยนะ โอเคครับพี่ตีเดี๋ยวผมกับเพื่อนเจมส์เนี่ยขอตัวลากลับไปก่อนนะเดี๋ยวคงจะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวเดินเข้าหมู่บ้านก่อนโอเคครับพี่ตีก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับเพื่อนเจมส์ด้วยนะโอเคไปเดี๋ยวผมกับเพื่อนเจมส์ขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กันด้วยครับ สวัสดีครับ